กลับมาปกติ โอเค ข้อนี้ทีนี้ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ข้อนี้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง กราฟที่ได้เป็นความเร็วกับเวลานะทีนี้ เป็นตัว V กับตัว T ไม่ใช่ S กับ T เหมือนเมื่อกี้นะ ไม่ใช่ S กับ T เหมือนเมื่อกี้ มาดูนะครับ มาดู กราฟเป็น V กับ T กราฟเป็น V กับ T ปรากฏว่าช่วงที่1มีความเร็วอยู่ที่ 30 แล้วก็ยาวมาเลยครับ จนถึงวินาทีที่ 5 ก็มีความเร็ว 30 อยู่ ช่วงนี้เรียกว่า V คงที่ ไม่เปลี่ยนครับ 30 ตลอด 30 ตลอดครับ จากนั้นเป็นไงทีนี้ กลับทิศครับ ความเร็วเปลี่ยนเป็น ลบ20 ช่วงต่อมา กลับทิศครับ ปื๊ดขึ้นไปแล้ว กราฟจะเป็นเอียงแบบนี้ กราฟ V กับ T คุณสมบัติกราฟ V กับ T นะครับ ค่า S พื้นที่กราฟ พื้นที่ใต้กราฟ ค่า S นะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ค่า V ไล่ตามกราฟ และค่า A ความชันกราฟ นี่ครับ กราฟ V เป็นกราฟที่หาได้ทุกอย่างในกราฟเดียว S ก็ได้ V ก็ได้ A ก็ได้ นะ S ก็ได้ V ก็ได้ A ก็ได้ ถ้าอยากหา S ให้ครูจะหา S ให้ดูนะ S ฝั่งข้างบนครับ S เราหาจากพื้นที่นะ ก็เอากว้างคูณยาวครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ30คูณ5ได้150เมตร นี่ถ้าหา S กราฟ V กับ T นะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เป็นกราฟอะไรครับ กราฟ S กับ T นี่กราฟ V กับ T ทีนี้ ข้างล่างครับทีนี้ ข้างล่างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ1/2คูณฐาน คูณสูง 1/2ฐานคือ 10 5ถึง15นี่คือ10นะ สูงคือลบ20นะ ตัดทอนกันเสร็จเรียบร้อยเป็น ลบเท่าไหร่ครับ ลบ100ถ้าโจทย์ถามหาระยะทางข้อนี้ไม่ต้องใส่หมวกเนาะนี่คือระยะทาง คอนเซปต์ของระยะทางคือมีเท่าไหร่ก็บวกกันให้หมด นั่นก็คือ150บวกกับ100ได้250เมตร ถ้าโจทย์ถามหาระยะทางนะครับ แต่ถ้าโจทย์ถามหาการกระจาด มีหมวกเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับ การ เอาค้างอีกแล้วบ่ พูดเอาเลยเนาะ การกระจัดเนี่ย ก็จะต้องเอา150ลบ100ครับ ต้องสวนทิศทางครับ ตรง5วินาทีคือตอนที่เขากลับทิศ ตรง5วินาทีคือตอนที่เขากลับทิศนะ โอเคนะ150อยู่ฝั่งบวกครับ แต่100อยู่ฝั่งลบ ต้องหักล้างกันจะตอบ50เมตร ถ้าเป็นการกระจัด ระยะทางได้250แต่การกระจัดได้50เมตร โอเคไหมครับ ตรงนี้ โอเคไหมเอ่ย ใครมีคำถามเชิญนะครับ นี่เฉพาะ S ก่อนนะครับ ยังไม่ได้หา V นะยังไม่ได้หา V นะครับไหนใช่ไหมทีนี้ความเร่งนะครับ ค่า A หาจากความชันตรงช่วงนี้ ช่วงนี้ ความชันเป็นเท่าไหร่ครับ ความชันเป็น0นะ v คงที่ a เท่ากับ0ไม่มีการเร่งเลยครับ ความเร็วเท่าเดิม นะไม่มีการเร่งเลยนะครับ ความเร็วเท่าเดิม พอมา ช่วงนี้ ถ้าหา a นะครับ หาจากความชันนะครับ ก็คือเอา a ก็หาจากความชัน เมื่อกี้เราหาความชันไปแล้วก็คือ y 2ลบ y 1 x 2ลบ x 1 y 2เป็น อันนี้พิกัดอะไรครับ ตรงนี้ก็คือ y เป็น0 x เป็น15ตรงนี้ y เป็น ครูเขียนสลับกันหรือเปล่า x y สิโอ้ยนั่น เห็นไหมรีบเกินไป <laughs> อันนี้พิกัด x y x 15 y 0อันนี้ x เป็น ตำแหน่งนี้ x เป็น5 y เป็นลบ20ดูพิกัดเป็นไหมนะเป็นอยู่เนาะ ดูพิกัดเป็นอยู่เนาะ ข้างหน้าเป็นตัว x ข้างหลังเป็นตัว y เนาะเวลาเรียนคณิตเนาะ x y x y เพราะฉะนั้นครูก็จะเอาไปแทนครับ y 2คือ y ตอนสุดท้ายคือ0 y 1คือ y ตอนเริ่มต้นคือลบ20ลบ20 x 2คือ15 x 1คือ5นี่นะครับ ลบกันเสร็จก็กลายเป็น20ส่วน10ได้2ครับ ตอบ2เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นี่คือค่า a หาจากความชันกราฟ S กราฟ v กับ t ทวนอีกครั้งนะครับกราฟ v กับ t S หาจากพื้นที่ใต้กราฟข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบ ถ้าระยะทางบวกกันเลยไม่ต้องไปลบนะครับแต่การกระจัดบวกกับลบต้องหักกัน นี่ค่า s นะค่า v ไล่ตามกราฟ มันตรงตรงไหนก็ตอบตรงนั้นเลย นะครับ ส่วนค่า A ไล่ความชันกราฟหาจากความชันกราฟ S V A หลักๆเลยหา3ตัวนี้ครับ S V A S พื้นที่กราฟ V ไล่ตามกราฟ A ความชันกราฟ ดีไหม ถามครับทีนี้ถาม ใครไม่ทันตรงไหน ว่าจะเอา5คงไม่ได้5เนาะ โอ้ย มัวแต่ไปใช้อันนั้นอยู่นะ ที่เขียนของไลน์มันก็เลยเป็นปัญหาทีนี้ไม่เป็นเลยทีนี้มาใช้ของอันเนี้ย นี่สบายเลยไม่ค้างเลยทีนี้ ประสบการณ์ครั้งแรกก็อย่างนี้เลยเนาะ ข้อนี้นะครับ วิ่งแข่งขันไปตามลู่ครับมี2คนนี่คนที่2คนที่1พบว่ากราฟระหว่างตำแหน่งกับเวลาของนักวิ่งเป็นดังรูปถามว่าอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่า นักวิ่งคนใดมีอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่าเพราะเหตุใด นักเรียนลองตอบดูสิครับคนไหนมีอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่าครับ ฮัลโหล ไม่ใช่หลับหมดแล้วบ่ คนไหนมีอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่าครับ นี่คือกราฟ S กับ T นะครับ S กับ T ถ้าหาอัตราเร็วจะต้อง ความชันกราฟ V หาจากความชัน เพราะนั้นจะเห็นว่ากราฟ2จะมีความชันมากกว่ากราฟ1ดังนั้น2ต้องมากกว่า1เพราะความชันมากกว่าแค่นี้ครับเหตุผลครับ ก็ตอบว่านักวิ่งคนที่2มีอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่าเพราะความชัน มากกว่านั่นเอง นี่คือเอาหลักการของกราฟมาช่วยเราไม่ต้องไปแสดงวิธีคำนวณเห็นไหมครับถ้าเราจำหลักการได้นะครับกราฟ S กับ T ทวนอีกครั้งกราฟ S กับ T หา S ไล่ตามกราฟ หา V ความชันกราฟ นี่ S กับ T นะไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะข้อเมื่อกี้ V กับ T นะคนละกราฟนะครับ หลักๆเราจะเจอ S กับ T และ V กับ T บ่อยที่สุด A กับ T นานๆครั้งนะครับ เพราะตัวแปรเรามี S มี V มี A หลักๆ S คือระยะทางหรือการกระจัด V คืออัตราเร็วหรือความเร็ว A คือความเร่งเนี่ยเราจะเจออยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วพอเนี่ยข้อนี้ข้อสุดท้ายพอดี ชายคนหนึ่งวิ่งสม่ำเสมอไปตามขอบสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยเริ่มจากจุด A ดังรูป เริ่มจาก A ตรงนี้ นะครับ วิ่งจาก A ไป B และ C ไป B และ C ใช้เวลา 35 วิ อัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะ อัตราเร็วเฉลี่ยก็คือ VAV หาจากระยะทางหารเวลา แต่ความเร็วเฉลี่ยก็ VAV เหมือนกันแต่เป็นความเร็ว จากการกระจัดส่วนเวลา ระยะทางเป็น 70 เวลาเป็น 35 ได้ 2 ครับ ตอบแล้วระยะอัตราเร็วเฉลี่ยตอบแล้ว ความเร็วเฉลี่ยหาจากการกระจัด การกระจัดลากจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเป็นเส้นตรง การกระจัดจะได้ 50 เมตร ถ้าใช้พีทาโกรัสก็จะทราบว่า 50 เมตรเนาะ 50 หาร 35 นี่ครับ 10 ใช่ไหม 50 5 7 7 1 เป็น 7 7 4 28เนี่ยประมาณ 1.4 เสร็จเรียบร้อย 5 ข้อวันนี้นะครับ 5 ข้อวันนี้ เริ่มตั้งแต่ข้อ 6 หาจากแถบกระดาษนะครับ ข้อ 10 กราฟ S กับ T ข้อ 11 V กับ T ข้อ 13 S กับ T และข้อ 27 หาแบบเป็นรูป ไม่ได้หาจากกราฟนะครับ ไหน มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ฝากเราไปทบทวนดู โอ้ถ้าครูใช้แบบนี้แต่แรกไม่ค้างเลย รู้แล้ววิธีการ ถ้าวันหลังได้ใช้อีก รับรองฉลุยแน่นอน